อยากลืมก็ลืมบ่ได้เจ้า คือพอได้
ค่ะแล้วล่ะค่ะ
งาน ช่วงนี้แรดไม่ไหวใช่ไหมแม่
ใช่แบบเรียบร้อยนิดหน่อย คนไหนกับใครว่าอ๋อคนที่แต้มสีมาก เออ
มันอ่ะเห็นปะ
คือคือบนกันนอนข้างหลังเลยจ้ะ ตำโซตายไปเลยจ้ะ
โอเค
ตายไปฝั่งหนึ่งอะค่ะ
แล้วเขากำหนดเวลาไหมคะว่าจะต้องเปิดกี่โมงแล้วก็ปิดกี่โมง
เงื่อนไขข้างในของแม่นะของแม่ได้ไม่ได้ได้เป็นสปอนเขาเป็นสปอนให้อะเงื่อนไขคือขายไงก็ได้ต้องยืนขายถึงเที่ยงคืน
ก็ก็จะก็จะไม่อยู่กับอ่า After ยำเหรอหรือจะเขาทำแล้ว
ไม่ไม่ After ยำจะเป็นของ อาร์ เอส
อ๋อ
เขาจะอยู่เหมือน main หลักของแม่จะอยู่ตรงแป๊บซี่ให้หน่อยมาเอาไปกินเด้อ
ก็แสดงว่าพวก
ใช่
มันสามารถเดินเดินเดินไปหากันได้ใช่ไหม
กับบ่หัวมันว่ามันบ่ไก่กับบ่หัวว่ามัน
เออก็นั่นแหละหนูหนูกลัวมันไกลไง
บ่ไก่ว่าหาสามกิโลกับยางบ่หอดเด้
<laughs>
เข้าใจใช่ปะ
พอไกลสามกิโล
ไม่เพราะว่าตอนนี้คือเตรียมงานกันเยอะมากข้างล่างอีกไง
ใช่ไหมคะ ก็แสดงว่าแม่ก็ปิดร้านยาวเลยเหรอ
แล้วมันก็ไม่ ไม่ไม่ได้ปิดตรงนี้ก็ต้องเตรียมอีกเซตหนึ่งไง
อ๋อ
ก็ขายส้มตำยี่สิบสี่ชั่วโมงคิดดูสิสองวันคุณว่าตาย
แม่อย่างนี้เท่าไหร่เนี่ย
อะไรนะกินไปเถอะวันนี้อยากกินอะไรสั่งมาเลยคุณเป็นเจ้าภาพไม่ซีเรียส
โอ
ไม่ต้องซีเรียสแค่มาก็ดีใจแล้วเออ
้ย ขอบคุณคุณแม่ต๊อกแต๊กค่ะพี่น้องค่ะคือเห็นเห็นแต่เห็นตั้งแต่เห็นตั้งแต่
ก็แล้วแต่ค่ะร้านเขายืนหนึ่งอยู่แล้ว
เออเห็นตั้งแต่ไม่ไม่ความความหมายความหมายคือแบบว่าตำตำตำก็ไม่ได้อยากอันนั้นเท่าไหร่ดอกดูดูในไลฟ์ไงเห็นคุณแม่เห็นคุณแม่
เออ งงมาก ใช่ ร้านนี้สวย
เห็นคุณแม่หวานก็เลยแบบอยากมาดูใกล้ๆมา
คนอุบลเขาเปะอยู่แล้วคนอุบลเขาเปะอยู่แล้วเบิร์ที่หลักคนอุบลเขาเปะอยู่แล้ว
<laughs> คนอุบลคนอุบลน่ะเออ
ต้องมานะคะ
วันนี้คุณแม่ เอาพาพระพาพระเอกใหม่มาฝากคุณแม่ก็เลยคุณแม่ก็เลยต้องแบบว่าต้องจัดเต็มนิดนึง
ใช่ ไม่ระเบิดนี้ไม่ระเบิดนี้
ไม่แม่
เออ
อืมอ่ะ น้องน้องน้องอาจจะมาก่อนน้องฟอสแต่ว่า
เออ
น้องก็ทำงานแบบทั้งทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยอย่างเงี้ย
ดีๆด้วยมันจะว่าแมนบอก อยู่อยู่พ่อหม้อแมนบอกจะมาก่อนเออใกล้บ้านฉันสิบสองกิโล
พอมอ แน่
มาฉันติดตามหมดของเด็กคนอุบลน่ะค่ะฉันจะบอกให้อืม
เห็นบ่ แม่ แม่ทำไมรู้จักหนูหนูไม่อยู่อุบลนะ
ไม่ไม่ว่าเด็กคนอุบลหรอก เออ
<laughs> แล้ว
แล้วก็จะเจอกันอีกเนาะเอฟออนงานบิ๊กเมาเทนนะคะบิ๊กเมาเทนเขาใหญ่ต้องไปดูนะระเบียบวาทะศิลป์ค่ะ
ค่ะ ฝากฝากฝากไปเยี่ยมร้านคุณแม่ด้วยอยู่ที่บูธ
ใช่บูธแป๊บซี่
แบบซี
ต้องไปนะคะ
อ่า
หมอลำก็ต้องมาเอาส้มตำไปกินนะจ๊ะบอกว่าเออแต่บุกมันจะเยอะยางหากันบอนะคะเออเอามามากิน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 มา
อ่า เอาโอเคค่ะ ดู
มีบางคนมาหลายวันไหนเดี๋ยวแต่ว่ามันก็เรื่อยๆใช่ไหมอันนี้คือไม่เยอะนะหล่อนถ้าจะบอกให้
แม่มันจุกๆมากดีแล้วแม่ คือ ถ้าปกถ้าถ้าถ้าสมมติว่าปกติไปแล้วแบบว่าไปรอแบบ หนู
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ลำพังหนูอะรอได้
อุ๊ยเจอกัน
แม่สิเมื่อนี้จากได้บัดนี้
เออเออเจอกันเจอกัน
ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
เจอกันเจอกันมือแรงอาจจะไปบ๊ายบาย
วันนี้ขอบคุณแม่แม่ตอตอด้วยนะคะเลี้ยงเขาลูกเลี้ยงเขาเต้านะคะ
บ๊ายบายค่ะ มามาขอเฮมาเถอะขอเฮมาเถอะ
อ่าใช่
แม่ว่าดีด้วยค่ะเจอกันลูก
เดี๋ยวตอนเย็นตอนตอนเย็นคุณแม่สัญญาแล้วนะว่าจะไปเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวจะประกาศหน้าเวทีแบบยั่วๆต้องไปต้องต้องไปต้องไปบอกกันนะว่ามาถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอองงมาก งงมากเจอกันนะคะขอบคุณนะคะ
ถ้าไม่ไปโพสต์ประจานเลยนะ
ระเบียบว่าจะเออ
ใช่ แล้วแล้วทีเนี้ยคืออยากจะบอกว่าหนูอยากเห็นแม่ห้องไห้ใส่ต้นพุทธไหม
อ๋อ ต้องอำนาจเจริญเออ
ชุดไทยชุดไทยพร้อมมาแม่วันนี้
ชุดไทยสีน้ำเงินห้องไห้ด้วย
ต้องใส่ต้องใส่ชุดไทยพร้อม
แม่สีน้ำเงินน้ำสีน้ำเงินน้ำห้องไห้ตอนพูดเออนี่แหละ
ทำงาน อ่ะคุณแม่จะได้แบบขายของแบบเต็มที่อยากจะบอกว่ามาแล้วเจอคุณแม่พอแน่นอน
ได้ แม่เสาร์อาทิตย์
ยกเว้นยกยกเว้นวันที่จะไปบิ๊กเมลเทน
แมนแมนอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า
อ่ะถ้าบิ๊กเมลเทนถ้าบูธไม่ไกลกสิยางไปหาแม่
เออ แมนแต่ที่สำคัญนะคะพี่น้องคะระเบียบต้องเข้าต้องไปมีวันที่นะไปเบิ้งระเบียบนะพี่น้องคะ
กสิยางไปหากัน อ่า
ไม่ใช่มีแต่ฮู้อันนี้เออเออ
อ๋อแม่อะไรคือฮู้
ฮู้ คอนเสิร์ตไง คอนเสิร์ตไงคอนเสิร์ตไง
อ่าเนี่ยเห็นไหมเขาเขาบอกเขาบอกว่าอ่าคุณแม่ไปที่ไหนคือต้องสนุก
เออ
ให้แม่ขายของ
เจอกันเขาใหญ่นะคะอ่า
อ่าโอเคค่ะ
อย่าลืมนะคะพี่น้องเจอกันในระเบียบวาทะศิลป์นะคะ
บอกน้ำทุกโตเป็นหัวแต่มาหอดแล้วกับหูจัก
เออ เออ
นะคะอันนี้คือคอนเซปต์ของร้านทักทายทุกโต๊ะเออเสมือนครอบครัวเรา
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ครอบครัวเราค่ะลูกค้าคือครอบครัวเราค่ะ
อ่ามันนายก็จะออกไปอีกนะคะโอเคขอบคุณแม่ตอตอนะคะขอบคุณค่ะเจอกันตอนเย็นนะคะ
แม่ค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ตอนเย็นไม่ให้เห็นเด้อ